ดีค่ะพี่น้อง นี่พ้อยายเนาะพี่น้องเนาะ ยายสิแกงเห็ดเด้อ เมนูมื้อนี้พี่น้องเบิ่งเห็ดแน่ นี่เห็ดตะไคร้เด้อพี่น้อง เห็ดตะไคร้เด้อนี่ เห็ดตะไคร้นี่เอาไว้ถ้าซุป เอาไว้ถ้าแจ่ว อันนี้ก็เห็ดแดง เห็ดถ่านเด้อพี่น้อง พี่น้องเอามาฝากมาต้อนยาย ยายบ่ได้ไปเก็บดอก ยายสิแกง เมนูมื้อนี้แกงเห็ด ใส่ผักติ้วผักแต้วนี่ล่ะพี่น้อง ผักคุณตู แล้วก็น้ำปลาร้า ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้านี่นัวๆ พี่น้อง แล้วก็พริก ยายตำแล้ว ผงชูรส เกลือป่นนี่แหละพี่น้อง มายายสิแกงเห็ดแล้วพี่น้อง บาดนี้หม้อเดือดแล้ว นี่พี่น้อง หม้อเดือดแล้ว ใส่พริก ยายตำแล้วลงไป บาดนี้ คันเห็ดถ่านนี่น้ำก็สิดำจักหน่อยเด้อพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดแดง น้ำก็แดง ยายขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ยายสวย ยายต่อยเก็บเห็ดมาฝากยาย เก็บเห็ดมาฝากมาต้อน ใส่พริกหลอลงไปพร้อมเลยพี่น้อง แกงแซ่บๆ นัวๆ ใส่ผักติ้วผักแต้วพร้อม เดี๋ยวยายยังสิใส่ผัก อุ้ย เห็ดบ้านเพิ่นก็สิหลายแหละพี่น้อง เห็ดบ้านยายบ่ค่อยมีดอก คันมีก็ไปไกลจักหน่อย ขี่รถไปมันเป็นตาย้าน เดี๋ยวนั่นจะให้พี่น้องเบิ่งเลย ใส่ผักติ้วเด้อพี่น้อง ใส่ผักติ้วลงไป ใส่น้ำปลาร้านัวๆ เลยเด้อพี่น้อง ขาดบ่ได้ แกงเห็ด ผงชูรส ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้อง เกลือป่น เด็ดกับโคลีก่อนพี่น้อง เดี๋ยวยามยายสิปรุง ยายยังสิใส่ผักคุณตู ปลาอร่อยมากเลย แกงเห็ดป่า แกงดุนๆ พี่น้อง ใส่ผักคุณตูเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปหอมๆ แซ่บๆ หอมห่วย หอมห่วย ใส่ผักคุณตูเรียบร้อยแล้วก็ปรุง แล้วก็สิตักมาให้พี่น้อง ปรุงเลย น่าอร่อย